สวัสดีครับกับวิไชย พาเพลินนะครับ เมนูมื้อนี้นะครับ เมนูแซ่บเมนูนัวนะครับ ก็วันนี้สินำเสนอเมนูเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆนะครับเนาะ ผ้าเก่าผ้าแรงนะครับ กับวิไชย พาเพลิน เอ้าเป็นแกงเนื้อใส่ฟักมันนะครับ แกงเนื้องัวนะครับเนาะเนื้อวัว นะครับ แกงใส่ฟักกินแซ่บๆผ้าขาวผ้าแรงเป็นอาหารเมนูที่เฮ็ดง่ายๆนะครับ เฮ็ดหน่อยแต่ว่าแซ่บนัวนะครับบ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับ กินในครอบครัวสองคนผัวเมียก็ว่าไปนะครับ ก็คือว่า <coughs> หัวเนื้อมันสุกๆจักหน่อยนะครับ อ่านะครับใส่ฟักทอง สีเหลืองอำตำแซ่บๆพี่น้อง ใส่ฟักทองของเรานะครับเห็นบ่ คั่วให้สุกแล้วก็ฟักทองลงใส่นะครับ เมนูเฮ็ดง่ายๆครับผมกินผ้าขาวผ้าแรง กินง่ายอยู่ง่ายในยุคช่วงโควิดครับพี่น้องนะครับ ยุคนี้นะครับ ยุคง่ายๆ เราจะไปยุ่งยากกระดอกกระเดียนะครับ ช่วงนี้มันอันตรายโควิดมาแห้งนะครับเฮ็ดอาหารง่ายๆครับวิไชย พาเพลินครับผมผ้าขาวผ้าแรงนะครับ แกงเนื้อใส่ฟักทองนี่นะครับเอาง่ายๆนะครับเห็นบ่ น้ำเดือดละอุนะครับ อ่า ใส่หอมผักชีต้นหอมลงไปนะครับ ผมใส่ผักชีลาวครับผมผักชีลาวนะครับ ส่งกลิ่นหอมแมงลักผักอีตู อืม ต้นหอมเขียวสักหน่อยนึงหอมหอมบัวนะครับหอมบัวต้นหอมนะครับ ใส่แซ่บๆนะครับ ชิมเบิ่งเนี่ยโอ้รสชาติสุดยอดเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งไอความร้อน ไอความร้อนมันระอุขึ้นมาโอ้โหน่าทานจริงๆครับพี่น้อง มากินข้าวเหมือนกันครับกับวิไชย พาเพลินครับผมเป็นเมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดทิปให้พี่น้องพอได้เบิ่งพอได้พอได้บอล เอฟ ซี บ่ขาดหายไป นะครับเนาะเอาลงเอาง่ายๆกันสิละครับพาขอบพาแรงครับผมนะครับผมมากินด้วยกันครับผมแซ่บๆกับวิไชย พาเพลินเมนูง่ายๆครับผม แกงฟัก ใส่เนื้อแกงเนื้อใส่ฟักทองนะครับผมโอเคครับผมเจอกันทริปหน้าครับผมกับวิไชย พาเพลินนะครับเนาะทริปสั้นๆแต่แซ่บ นัวโคลิมปลาคือเฮาครับผม แต่ต่อไปกับวิไชย พาเพลินจากสิหาทริปพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเนาะขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ คอยติดตามครับกดกดไลค์กดแชร์นะครับกับวิไชย พาเพลินนำนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม